ที่นี่ที่ที่ทุกคนจะคิดว่าเป็นทางผ่าน แต่จริงๆแล้วมีที่เที่ยวหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำหุบป่าตาดที่เขาว่ากันว่าเป็นถ้ำดึกดำบรรพ์
จะรู้สึกว่าเหมือนหลุดไปอยู่อีกในยุคดึกดำบรรพ์
เราจะเจอ raptor หรือเปล่า
ตาต้าจะพาไปกางเต็นท์ที่หุบป่าตาดแคมป์ที่เขาว่ากันว่าเป็นวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
โอ้โห อากาศเย็นมาก นี่หุบป่าตาดสวยมากเลยทุกคน
แล้วเราก็มากันที่ bike camp ที่ที่บรรยากาศดี เราก็แวะมาปั่นจักรยานชมวิวภูเขาสวยๆกัน
เราก็มาปั่นจักรยานกันค่ะ
เราจะพาไปกราบไหว้พระพุทธชินราชจำลอง ที่วิหารแก้วที่วัดท่าซุง วิหารที่สวยอีกที่หนึ่งในเมืองไทย ทุกคนมาแล้วต้องพูดพร้อมกันว่า โอ้โห สวย และอีกหนึ่งจุด unseen ที่ห้ามพลาดก็คือ ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ ที่มีความแตกต่างจากฝายกั้นน้ำที่อื่นในประเทศไทย จนกลายมาเป็นม่านน้ำตกที่สวยงาม ที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย และนี่คืออุทัยธานี ไปค่ะ ตาต้าพาไป
ตาต้าพาไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับตาต้าพาไปนะคะ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่อำเภอลานสักนะคะ จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานีค่ะ
ซึ่งนะคะที่เขาบอกเขาก็บอกกันว่าอุทัยธานีเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์ดูทุกคนเหมือนไหม
เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นเองนะคะ
ยับ ซึ่งคลิปนี้นะคะตาต้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูเลยค่ะว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะคะ ก็คือมีที่เที่ยวให้เที่ยวหลายที่เลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะตาต้าเนี่ยจะพาทุกคนไปหุบป่าตาดนะคะและเราเนี่ยนะคะก็จะกางแคมป์นะคะ
ป่าตาดค่ะ
พักกันที่หุบป่าตาดแคมป์นะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะไปวัดท่าซุงกันนะคะ งั้นไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปสถานที่แรกเลยค่ะ ก็คือหุบป่าตาดค่ะ
หุบป่าตาด
ไปกันเลยค่ะ ตาต้าพาไป ระหว่างทางนะคะที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ จุดแรกที่ตาต้าจะพาทุกคนไปเนี่ยก็คือถ้ำหุบป่าตาดนะคะ ที่เขาว่ากันว่าถ้ำหุบป่าตาดเนี่ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ใน Jurassic World เลย แล้วก็มีพันไม้หลากหลายนะคะ ที่หายากไม่ค่อยหาเจอเป็นเหมือนแบบพันไม้สมัยก่อน แล้วก็มีสัตว์ที่ไม่ค่อยเห็นด้วยใช่ไหมคะทุกคน
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวทุกคนนะคะเดี๋ยวตาต้านะคะจะพาไปที่ถ้ำหุบป่าตาดค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำหุบป่าตาดกันเลยค่ะ ไปค่ะตาต้าพาไป ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงถ้ำหุบป่าตาดแล้วนะคะนี่
เขาเรียกว่าหุบป่าตาด ป่าตาดใช่
โอ้โหแม่ดูดิ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่มีคนเนี่ยนี่มีคนด้วยนะแม่ดูดิ
มีทัวร์มาลงด้วยนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้น่เราไม่เหงาแล้วนะคะ
ใช่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะต้องเดินคนเดียวเหงาๆแล้วนะทุกคน
ใช่ไหมคะ
ใช่ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หุบป่าตาดแล้วนะคะ เราเนี่ยก็พร้อมที่จะขึ้นไปที่ด้านบนในถ้ำหุบป่าตาดแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นอีกที่นึงนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยที่มาเที่ยวอุทัยธานีนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะมาเดิน ทัวร์ถ้ำที่หุบป่าตาดนะคะ เพราะว่าที่ถ้ำหุบป่าตาดเนี่ยนะคะ เดินเข้าไปแล้วนะคะ เหมือนหลุดมาอยู่ที่ Jurassic World เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะก็คือเด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยสามสิบบาทนะคะ
ผู้ใหญ่สามสิบบาท
แต่ว่าราคาชาวต่างชาติเนี่ยก็จะแตกแตกต่างจากชาวไทยนะคะ
ชาวต่าง
ก็คือต่างชาติเนี่ยเด็ก
เด็ก
สองร้อย ผู้ใหญ่ สี่ร้อย บาทนะคะ เราก็จะต้องลงชื่อก่อนนะคะ
และ ใช่
ค่อยที่ก่อนที่จะซื้อตั๋ว
เราลงชื่อทำไมรู้ไหมคะ รู้ไหมคะลูก
ไม่รู้
เราลงชื่อ
เป็นสถิติเป็นสถิติส่งผล
อ๋อเป็น
อ๋อเป็น
อ่าว่า
สถิติ
สถิติ
วันวันหนึ่งเรามีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่
โอเคค่ะ
อ่านี่ค่ะใครที่ไม่ได้เอาไฟฉายมานะคะ ที่ถ้ำหุบป่าตาดเนี่ยเขาก็มีให้ยืมไปยืมไฟฉาย
ยืม ใช่ค่ะ
ส่องความสวยนะคะ
และที่สำคัญนะคะ ใครที่นำน้ำหรืออะไรเข้ามานะคะ ก็คือ
ต้องฝากเอาไว้
ฝากเอาไว้นะคะ ห้ามเข้านะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เรามีไฟฉายแล้ว
อ่ะเรามีไฟฉายแล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นนะคะ ก็ต้องให้พี่เขาสแตมป์บัตรก่อนใช่ไหมคะ โอเค หลังจากนะคะที่เราให้พี่เขานะคะประทับตาที่ตั๋วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือทางเดินเนี่ยก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ซึ่งระยะทางเนี่ยนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ไปค่ะงั้นเราขึ้นไปกันเลยค่ะตาต้าร์พาไป ระหว่างทางเดินไปนะคะ ก็มีรูปปั้นหลวงพ่อทองหยดนะคะ งั้นเราก็ขอแวะกราบไหว้ก่อนนะคะ ผ่านหลวงพ่อทองหยดมานะคะ เราก็จะเจอปากถ้ำแล้วนะคะ ก็คือเดินมาไม่ไกลเลย
ยี่สิบเมตรได้เนาะ
ใช่
ใช่
นี่ข้างใน นี่ถึงแล้ว ไป
ปากถ้ำก็อาจจะมืดมืดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ตอนที่เราจะต้องใช้
ไฟฉายแล้วนะคะ
ไฟฉายแล้วนั่นเอง
งั้นเราจะลองฉายไฟดู นี่ อันนี้ก็จะเป็นหินปูนนะคะทุกคน
นี่ก็คือปากถ้ำนะคะเพราะว่าใช้เวลาเดินประมาณ
นี่ ใช่
เอ้ยใช้ระยะทางคือกี่เมตรนะตาต้า
ซึ่งระยะทางนะคะ ตั้งแต่ปากถ้ำนะคะจนถึงทางออกเนี่ยก็ใช้เวลาเดิน ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็คือเป็นระยะทาง
ระยะทางคือห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรนั่นเองไปงั้นเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตาต้าเนี่ยอยากเข้าไปข้างในแล้ว ไปแม่
ซึ่งจริงๆแล้วแม่ได้ยินมานะคะว่าที่เขาระเบิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เป็นทางเดินที่จะสามารถเข้าไปทางด้านในได้ เพื่อที่จะไปเห็นอะไรต่างๆด้านในได้
ใช่ค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเราเดินมาตั้งแต่ปากถ้ำเนี่ยจนตรงนี้เนี่ยจะถึงทางออกแล้วนะคะ ซึ่งข้างในถ้ำเนี่ยก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีไฟฉายส่องไปเนี่ยเราก็จะเห็นความสวยงามของหินปูนด้านนี้นะคะ ซึ่งข้างหน้าก็เป็นทางออกแล้ว เดินไม่ไกลเลยนะคะนี่พอเดินออกมาจากทางออกถ้ำนะคะ ก็มีจุดนะคะให้นั่งพักนะคะ แล้วก็มองธรรมชาติตรงนี้ด้วยนะคะนี่ ก็จะเห็นเป็นพันไม้แล้วก็หุบเขานะคะ สวยมาก
น้อง
น้องค่ะข้างในเนี่ยเราลงไปเนี่ยเราจะมีถ้ำอีกไหมคะ
มีค่ะจะเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยค่ะ
ใจมาถ่ายตรงนี้กันเถอะอ๋อ
จะเป็นจุดไฮไลท์ของหุบป่าตาดค่ะ
ใจมายืนตรงนี้แล้ว
อ๋ออ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วการเกิดของหุบป่าตาดนี่เกิดจากอะไรคะ
ตอนแรกค้นพบเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
ตาต้าเดินเข้ามา
แล้วก็ได้ทำการขุดเจาะตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าเราขุดเจาะถ้ำอันนี้ถูกต้องไหมคะ เพื่อที่จะให้ผู้คนเดินลงไปถึงถูกต้องไหมคะแล้วน้องก็คืออาสาสมัคร
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เป็นมัคคุเทศก์น้อยค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยของที่นี่นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ยังไงซะต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ใครเผลอหลงเข้ามาเนี่ยนะคะ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะ เหมือนหลุดออกจากโลกภายนอกเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าโทรออกก็ไม่ได้ พิมพ์คุยก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณเลยนะคะ ก็คือใครเผลอหลงเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็ หาทางออกไปได้
ช่วยเหลือตัวเองค่ะ และ
ระหว่างทางนะคะ เราก็อยากรู้ประวัติหรือข้อมูลคร่าวๆนะคะ ก็เลยได้มัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ชื่อจีจี้ค่ะ
จีจี้นะคะ ก็จะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะนำทางเราไปแล้วก็บอกประวัตินะคะ แต่ละสถานที่ต่างๆให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ไปค่ะงั้นจีจี้พาไปเลยได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปตาต้าพาไป
ไปกันเลยค่ะ ระยะทางไปกลับนี่ใช้ระยะทางกี่กี่กี่เมตรเหรอคะ
ไปและกลับเจ็ดร้อยเมตรครึ่งชั่วโมงค่ะ
เจ็ดร้อยเมตรครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ซึ่งระหว่างทางเดินนะคะ อากาศก็เย็นมาก เห็นเขาบอกว่ามาที่ถ้ำหุบป่าตาดเนี่ยเหมือนหลุดมาจากจูราสสิกเวิลด์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะอะไรเหรอทำไมเขาถึงคิดกันอย่างนั้น
อ่าในนี้ค่ะจะมีต้นตาดนะคะที่เป็นต้นไม้โบราณยุคจุลศิลปะค่ะพอเข้ามา
อ๋อต้นตาดคืออันไหนอ่ะ
ต้นตาดจะเป็นต้นคล้ายๆใบมะพร้าวเนี่ยค่ะ
อ๋อ แบบนี้
เป็นยุคดึกดำบรรพ์นะคะ
อ๋อ
ใช่
ก็เลยจะเหมือนจูราสสิกเวิลด์
ใช่
พี่คะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขามีค้างคาวไหมเอ่ย
มีค่ะบริเวณในถ้ำมืดเนี่ยจะมีค้างคาวแต่ตอนนี้นะคะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะเป็นช่วงที่เขาจะตั้งท้องแล้วเขาก็จะย้ายไปถ้ำอื่นเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าถ้ำตรงนี้ค่ะเวลาคนมาเที่ยวแล้วมันจะเสียงดังนะคะเขาก็เลยย้ายไปถ้ำอื่นเพื่อได้อ่าเขาต้องการความสงบ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
แล้วกิ้งเราจะเจอแรปเตอร์หรือเปล่า
<laughs>
ค่ะแต่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ จุดนี้จะเป็นถ้ำพระเงาหินย้อย จะมีละครเรื่องนาคีนะคะ ผู้พิศวาสขวัญฟ้าหน้าดำมาถ่ายค่ะ หรือว่าถ้าอยากถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะคะ
อืม
พี่เรามองทางด้านซ้ายมือตรงนี้ จะมีเป็นหัวไดโนเสาร์สามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ตรงไหนเอ่ยไหนพาไปดูซิอ๋อ
นี่ตัวไฟฉาย นี่ นี่เลยนะคะ
อ๋อเหมือนไดโนเสาร์
ใช่ค่ะ ลักษณะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นปากกำลังหันหน้าไปทางด้านซ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นตา
ตรงนี้ อ๋อแล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเหมือนไดโนเสาร์ตรงนี้เป็นปากตรงนี้เป็นตาอ่าใช่ค่ะโอเค
ไหนลองไปอันเนี้ยมันคือภูเขาหินปูนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเขาหินปูนค่ะ
อันนี้คือเกิดขึ้นเองธรรมชาติแต่แค่เรามาสร้างทางเพิ่มขึ้นใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งตรงถ้ำมืดค่ะ ที่จะเป็นรอยขุดเจาะ ก็คือหลวงพ่อทองหยดคนที่ค้นพบเขามาจุดขุดเจาะไว้
อ๋อ
อืม
ใช่
อ๋อหลวงพ่อทองหยดเป็นผู้ค้นพบที่นี่เป็นคนแรกเนอะลูกเนาะ
อ๋อ หลวงพ่อทองหยดก็คือที่ที่เราได้ไปไหว้ตรงนั้นข้างหน้าเลย
ตรงปากถ้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือตรงอันอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นที่ปรากฏของหลวงพ่อทองหยดค่ะ ที่ปรากฏก็คือที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็คือหลวงพ่อทองหยดท่านปีนภูเขาเข้ามาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมก็จะมีเป็นไม้ที่ชาวบ้านนำมาให้แล้วก็มีเชือกมีสายสิญจน์นะคะ แล้วก็ได้มีการเขียนนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นเทียนในการเขียนไว้นะคะ สลักไว้
อืม
เขียนว่าไอ้คำหลังเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าคำว่าอะไรนะคะอาจจะเป็นภาษาของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเลขเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แล้วแสดงว่าตอนนี้หลวงพ่อทองหยดก็มรณะไปแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วค่ะ มรณภาพในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ มีอายุ ห้าสิบสาม ปี
ห้าสิบสามปี
ใช่
อืมอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดค้นพบกิ้งกือมังกรสีชมพูเป็นจุดแรกค่ะ คนที่ค้นพบก็คือดรศาสตราจารย์สมศักดิ์ปัญหาณจุฬาลงกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เราจะเห็นเขาได้เฉพาะช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงสิงหากันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนของทุกๆปีค่ะ
การค้นพบของด็อกเตอร์หมายความว่าท่านมาเดินป่าใช่ไหมแล้วท่านก็เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการสำรวจค่ะ
เท่ากับว่าเรามารอบนี้เราก็จะไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามันเลยช่วงของเขามาแล้ว
กิ้งกือ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงระยะฟักไข่ค่ะ คือไข่เขาจะอยู่ในดินเนี่ยประมาณ แปด เดือน แล้วก็ออกมาให้เราเห็น สี่ เดือน
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นกากหมากฤาษีกับขนุนดินค่ะ จะแบ่งเป็นเพศผู้กับเพศเมีย สีเหลืองนะคะ จะเรียกว่าขนุนดินเป็นเพศผู้ค่ะ แล้วก็วงกลมสีแดงจะเป็นเพศเมียเรียกว่าขนุนดิน
แล้วสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ
น้ำตาลก็คือเขาเริ่มเน่าแล้ว
อ๋อ <laughs> เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะก็คือกลับทางเดิมเลย
ก็คือลอดถ้ำไปอีกห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยตอนกลับนะคะ
<laughs> ใช่ตรงบันไดตรงบันไดมันจะเหนื่อย
ตรงนี้ก็จะรู้สึกเย็นๆเพราะว่าติดแอร์ไว้ให้
<laughs> แต่ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมัคคุเทศก์ตัวน้อยทุกคนนั่นเองค่ะ ยังไงทุกคนเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเนี่ยมาที่ถ้ำหุบป่าตาดได้ไหมว่าเปิดวันไหนบ้างกี่โมงบ้างและน้องๆเนี่ยอยู่กันวันไหนบ้าง
แล้วก็ เวลาในการเปิดนะคะก็จะประมาณแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็นเปิดทุกๆวันค่ะสำหรับมัคคุเทศก์น้อยนะคะถ้าอยากมาเจอพวกเรานะคะสามารถได้มาช่วงมาได้ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุดยาวค่ะ
โอเคหนึ่งตาต้าร์พาไปเย้ โอเคขอบคุณค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของถ้ำหุบป่าตาดนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตลาดนะคะ ซื้อของกินนะคะ จะกลับไปกางเต็นท์กันค่ะ ไปค่ะตาต้าร์พาไป ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเดินซื้อของกันที่ตลาดดินแดนนะคะนี่ เรานะคะก็จะซื้อวัตถุดิบนะคะ ไปทำชาบูกันนะคะ ซึ่งตลาดดินแดนเนี่ยห่างจากที่หุบป่าตาดเนี่ยนะคะ ประมาณ ห้า กิโลเองนะคะ ทุกคนไปงั้นเดี๋ยวตาต้าขอเดินซื้อของกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มากางเต็นท์เหมือนตาต้านะคะ ก็แนะนำว่าให้มาซื้อของสดนะคะ พวกผักพวกของกินนะคะ ที่นี่ได้เลยนะคะ ก็คือตลาดดินแดน เปิดทุกวัน
ดินแดง
ดินแดนไงดินแดง
ดินแดง
เปิดทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปที่เต็นท์กันเลยดีกว่า
จ้า
ตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เต็นท์ของเรา และนี่ด้านหลังของเรานะคะ ก็เห็นเป็นเขาสวยมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนว่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์เลยนะคะ เพราะว่าภูเขาเนี่ยล้อมรอบเราด้วยนะคะ อบอุ่นสุด โอเคค่ะ หลังจากที่เราซื้อของสดนะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ มาจากตลาดเนี่ยเราก็มาทำชาบูกันค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยดีไหมแม่
ดีค่ะ
ดีค่ะ เพราะว่ามีลมอ่อนๆนะคะ และคืนนี้นะคะ ไม่เหงาแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็มีคนมากางเต็นท์เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวตาต้าเนี่ยขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ Good morning ค่ะทุกคน นี่ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ของหุบป่าตาดเนี่ยสวยมากเลย อากาศเย็นมากเลยทุกคน โอเคค่ะ เมื่อเราตื่นเช้ามาชื่นชมธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ งั้นเราไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เมื่อเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทานมื้อเช้าเติมพลังด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ เอ๊ะและตอนนี้นะคะเราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสถานีต่อไปของเราเนี่ยก็จะพาทุกคนไปที่วัดท่าซุงนะคะ แล้วก็
ฝายเก็บน้ำนะคะที่เขา
ถั่วต้มแล้วค่ะ เอ้ยถูกต้อง
ที่ ที่เขาว่าวัดท่าซุงนะคะ เป็นวัดที่สวยมากๆอีกวัดหนึ่ง่
ใช
ที่ผู้คนนิยมกันมามากๆ และมีพระจำลองของพระพุทธชินราชด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้าจะพาทุกคนไปดูเลยนะคะ ว่าวัดท่าซุงเนี่ยนะคะ จะสวยขนาดไหน ส่วนฝายเนี่ยเป็นยังไงหรอแม่
ฝายเก็บน้ำนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ จุด checkin ที่คนส่วนใหญ่มาที่นี่แล้วจะต้องไปเก็บภาพที่นั่น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แม่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันนั่นแหละทั้งสองที่
โอเคค่ะ งั้นเราไม่รอช้านะคะ เราไปสถานีต่อไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตาต้าพาไป ทำไมเราไม่เดินไปทางเดียวกัน และระหว่างทางนะคะ เราก็มาแวะกินกาแฟสักนิดนึงเนาะแม่ที่ร้าน Bike Camp
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ซึ่งบรรยากาศนะคะที่ Bike Camp นะคะ ก็ร่มไปด้วยต้นไม้นะคะ ซึ่งภูเขานะคะ แล้วก็ในร้านเนี่ยก็จะตกแต่งสไตล์วินเทจค่ะ ก็ตามสไตล์เลยนะคะ ก็คือ Bike Camp ก็จะมีจักรยาน แล้วก็มีกาแฟขายนะคะ มีอาหารขาย มีอาหารขายด้วยขนมก็มีด้วยนะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าผ่านมาก็แนะนำว่าให้มาแวะที่ Bike Camp ทานกาแฟนะคะ หรือว่าใครจะมาเลือกกางเต็นท์หรือพักที่นี่ก็ได้นะคะ ก็มีที่พักเหมือนกันค่ะ บรรยากาศก็คือดีนะคะ ก็เราก็เลยขอยืมจักรยานนะคะที่ Bike Camp นะคะ มาขี่เล่นให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศที่อุทัยธานีนะคะ เขาสวยๆเลยนี่ทุกคนดูนี่เห็นไหมเห็นเขาเลย และตอนนี้นะคะตาต้าเนี่ยก็อยู่ที่ด้านหน้าของวัดท่าซุงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าในวัดท่าซุงเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปค่ะตาต้าร์พาไป เราก็จะต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ไว้ตรงนี้ ไปค่ะ
ก็คือชุดขอขมากรรมนะคะ
ไม่รู้ไง
ก็คือเราจะไหว้ขอขมาเป็นธูปเทียนแพนะคะ ก็คือไหว้ขอขมาพระรัตนตรัยแต่ตอนนี้นะคะ เราต้องรีบนิดนึงแล้วค่ะ เพราะว่าวิหารกำลังจะปิดแล้ว เราต้องรีบนิดนึงค่ะลูก
อ๋อเขาเปิดเป็นรอบๆ วิหารเนี่ยเขา ก็ได้ปิดแล้วนะคะ เราก็จะออกไปเดินข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
ครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเจริญพระกรรมฐาน
นะคะ วิหารเนี่ยก็ปิดแล้วจะเปิดอีกทีหนึ่งบ่ายสองค่ะแม่รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงปิด
ต้องขอความกรุณาทุกท่าน
อันเนี้ยก็คือสถานที่เนี่ยนะคะก็เปิดให้เข้าชมด้วย
ต้องออกจากวิหารเก้าร้อยเพชรแห่งนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็จะมีการนั่งกรรมฐานด้วยเพราะฉะนั้นก็จะปิดเพื่อให้
ครับและวิหารจะเปิดให้เข้าสักการะหลวงพ่ออีกครั้งเมื่อเวลาบ่ายสองโมงนะครับ
ผู้คนเข้ามานั่งกรรมฐานนะคะ
วิหาร
ใครเข้ามาวิหารแก้วนะคะ เปิดเป็นสองเวลานะคะ ก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ ซึ่งช่วงเช้านะคะ เปิด เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ เปิดบ่ายสองถึงสี่โมงค่ะ ใครที่จะมานะคะ แนะนำว่าให้ดูข้อมูลเรื่องการเปิดปิดก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าชมภายในวิหาร
วันนี้ตาต้าพามานะคะ เฉียดฉิวมากๆเลย แต่ก็ยังได้เข้าไปเนาะ ก็เลยได้ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพข้างในได้เนาะแต่จริงๆแล้วอยากจะมีเวลาข้างในมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือคราวหน้าถ้าเรามีโอกาสได้มาเราก็จะมาเร็วกว่านี้นะคะแล้วก็มาเก็บภาพอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราได้ภาพนิดหน่อยกับบรรยากาศนิดหน่อยแต่เรา
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งข้างในภายในวิหารนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยกระจกนะคะ แล้วก็จะมี หุ่น เอ้ย ร่างของอะไรนะ
พระฤาษีลิงดำนะคะ
ใช่ค่ะ
กับเอ่อพระพุทธชินราชจำลอง
ใช่ค่ะก็คือข้างใน
องค์จำลอง
ข้างในจะสวยมากๆ สวย สวยจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นวิหารที่เป็นอย่างนี้เลย
คือทุกอย่างอ่ะเป็นกระจกหมดเลย
พูดไปแล้วไง
แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะระยิบระยับเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เราอ่ะได้ได้ได้ใช้เวลาอยู่ข้างในแค่นิดเดียวเอง
โอเค
แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้เข้าไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ โอเค
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ ไปค่ะตาต้าพาไป
ไปค่ะ
และที่ที่ตาต้านะคะจะพามานะคะ ก็คือที่ที่ทุกคนเนี่ยนะคะ ต้องมาถ่ายรูป checkin ที่นี่นะคะ ถ้าไม่มาที่นี่นะคะ ถือว่าพลาด ไม่ได้มาถึงอุทัยธานีแน่นอนค่ะ ที่ตาต้าจะพามานั่นก็คือ ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปค่ะ ตาต้าพาไป นี่นะคะ เราก็กำลังที่จะลงไปที่ฝายแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ใส่กางเกงขายาวมา เราก็จะต้อง พับขากางเกงขึ้นมานะคะ
Like this.
ลงมานะคะก็จะเป็นตะไคร่ต้องระวังลื่นนะคะ แต่ว่าเราลงมาแล้วเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกเลย
เราอ่ะ ใช่เรา
ก็ต้องประคองกันไปเดินไปเข้าไปข้างใน คนเขาก็ถ่ายรูปกันอยู่ข้างในนะคะ คนก็เยอะ จริงๆแล้วนะคะ ฝายกั้นน้ำที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็ขุดเจาะลงมาฝายกั้นน้ำเนี่ย เวลาฝายน้ำมันไหลลงมาเนี่ยก็เลยจะเหมือนน้ำตกนะคะ ก็เลยจะแตกต่างจากฝายกั้นน้ำที่อื่นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะได้มุมสวยๆอย่างนี้มา checkin ถ่ายรูปด้วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอไปถ่ายรูปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็จะบอกเลยนะคะว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีที่เที่ยวให้เที่ยวเยอะเลยจุด unseen เยอะจุด checkin เยอะเหมือนกันนะคะ
สำหรับลานกลางเต็นท์นะคะ วันนี้ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์
หุบป่าตาด
แล้วก็ถ้ำ
ใช่ถ้ำหุบป่าตาด
ค่ะ แล้วก็วัดท่าซุง
วัดท่าซุงแล้วก็มาจุดสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือฝายกั้นน้ำนะคะ
ปางสวรรค์นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าใครนะคะที่ผ่านมาอุทัยธานีนะคะ หรือมี plan ว่าอยากไปเที่ยวที่หุบเขาสวยๆ มีที่เที่ยวเยอะๆ จุดถ่ายรูปเยอะๆนะคะ ก็แนะนำว่า
ที่จังหวัดอุทัยธานี
ให้มาที่จังหวัดอุทัยธานีเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตาต้าก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด ให้ตาต้าด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ
Subscribe
ที่อยากให้ตาต้ารีวิวที่ไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์หรือติดต่อทางแฟนเพจได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ตาต้าด้วยนะคะและ
อย่าลืมกดหัวใจหรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาต้าพาไปที่จะทำคลิปดีๆให้อีกต่อๆไปนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บาย
ตาต้าพาไป
ไปค่ะ